อัปเดต ดาวน์โหลด เมนู ย้อนกลับปุ่ม หน้าต่างแบบลอย หน้าต่าง 7 วินาที
สวัสดีครับ ผมจะมาแจ้งทุกๆคนที่ใช้ redmi note 9 นะครับ คนที่ใช้ redmi note 9 ได้อัปเดต MIUI v12.0.2.0 แล้วครับ ประมาณ 500 เมกะไบต์นะครับ ครึ่งกิกนะครับ ดูซิว่ามีฟีเจอร์อะไรใหม่บ้างครับ ให้เขาอ่านนะครับ อ่านไลน์อีกแล้ว
MIU
อ่านนี้ฟังนะครับ
MIUI V12.0.2.0 PUJOMIXM เวอร์ชั่นเสถียร 507M ส่วนหัว
507M คือเมกะไบต์นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ 16 ฟีเจอร์นะครับ ลองฟังทีละฟีเจอร์
การอัปเดตระบบปุ่ม พบอัปเดตใหม่ ภาพของระบบการออกแบบภาพใหม่เอี่ยมสามารถใช้ได้กับเนื้อหาและภาษาทุกประเภท เลเยอท์ระดับนิตยสารนำสิ่งที่สำคัญมาสู่ความโดดเด่นและทำให้โครงสร้างเนื้อหาชัดเจน 3 จาก 16 การป้องกันความเป็นส่วนตัว ใหม่ MIUI 12 เป็นระบบปฏิบัติการมือถือระบบ Android แรกที่ผ่านการทดสอบการปกป้องความเป็นส่วนตัวที่เข้มงวดยิ่งขึ้น ใหม่ ใช้การแชร์ที่ปลอดภัยเพื่อควบคุมข้อมูลเพิ่มเติมที่ถูกส่งไปพร้อมกับรายการที่แชร์ 4 จาก 16 หน้าต่างแบบลอย ใหม่ ดึงการแจ้งเตือนที่ส่งโดยแอปข้อความเพื่อเปลี่ยนเป็นหน้าต่างลอย ใหม่ หน้าต่างแบบลอยช่วยให้แอปทำงานในเบื้องหน้าแม้เมื่อคุณหยุดทำสิ่งอื่นชั่วคราว ใหม่ คุณสามารถย่อหน้าต่างลอยโดยใช้ท่าทางเต็มหน้าจอ การเพิ่มประสิทธิภาพ กดตัวอย่างแอปค้างไว้ในล่าสุดเพื่อเลือกระหว่างหน้าจอแยกและหน้าต่างลอย 5 จาก 16 ศูนย์กลางการควบคุม ใหม่ ปัดลงจากมุมขวาบนของหน้าจอเพื่อเปิดศูนย์ควบคุม ใหม่ ไอคอนภาพเคลื่อนไหว มีความสุขที่ได้ดู 6 จาก 16 โหมดมืด ใหม่ รองรับโหมดมืดสำหรับแอปของบุคคลที่ 3 ด้วย ใหม่ ความคมชัดจะลดลงโดยอัตโนมัติในสภาพแสงน้อยเพื่อปกป้องดวงตาของคุณ ใหม่ วอลเปเปอร์สามารถแสดงในแถบสีเข้มเมื่ออุปกรณ์ของคุณสลับไปที่โหมดมืด 7 จาก 16 ภาพเคลื่อนไหวของระบบใหม่ Engine Animation ใหม่ๆที่มีโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมขั้นสูงจะรีเฟรชรูปลักษณ์ของอุปกรณ์ของคุณ ใหม่ เทคโนโลยีหน้าต่างแบบไดนามิกจะเปลี่ยนการวางแนวหน้าจอเป็นระดับใหม่ 8 จาก 16 ไฮไลท์ MIUI 12 ของคุณคนเดียว 9 จาก 16 ฉายภาพใหม่ คุณสามารถซ่อนรายการส่วนตัวในขณะที่ฉายภาพและย่อขนาดหน้าต่างเป็นมัลติทาสก์ได้ 10 จาก 16 ระบบแก้ไข บางกรณีเมื่อปิดหน้าจอแล้วยังได้ยินเสียงอยู่ อัปเดตแพทความปลอดภัยของ Android เป็นกรกฎาคม 2020 เพิ่มความปลอดภัยของระบบ 11 จาก 16 หน้าจอหลักใหม่ ลิ้นชักแอปช่วยทำให้หน้าจอหลักของคุณเรียบร้อยและจัดหมวดหมู่แอปเพื่อให้คุณค้นหาได้เร็วขึ้น 12 จาก 16 สภาพอากาศใหม่ ภาพเคลื่อนไหวใหม่นำสภาพอากาศจากภายนอกสู่หน้าจอของคุณโดยตรง 13 จาก 16 การตั้งค่าใหม่ โหมดง่ายช่วยให้อุปกรณ์ของคุณง่ายขึ้นและนำคุณสมบัติที่จำเป็นไว้ล่วงหน้า 14 จาก 16 บันทึกใหม่ คุณสามารถสร้างโฟลเดอร์กับบันทึกย่อได้แล้ว ใหม่ ภาพพื้นหลังแบบไดนามิกใหม่ดูสวยงาม ใหม่ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ด้วยภาพเคลื่อนไหวที่น่าพึงพอใจ ใหม่ รายการตรวจสอบของภารกิจย่อยช่วยให้การจัดการวาระของคุณง่ายขึ้นมาก 15 จาก 16 ความปลอดภัย ใหม่ ภาพเคลื่อนไหวใหม่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและสดชื่น ใหม่ ค้นหารายการโปรดของคุณจะสะดวกกว่าด้วยกล่องเครื่องมือวิดีโอใหม่ของเรา 16 จาก 16 MIUI v 12.0.2.0 QJOMIXM อยู่นอกรายชื่อ
อ่า
ย้อนกลับปุ่ม เมนู ดับหยุด 4 นาทีและ 29 วินาที
ครับ
ใหม่ ความ
ครับ ผมบอกว่ามีฟีเจอร์ 16 ฟีเจอร์นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าฟีเจอร์บางอย่างมันรวม แล้วก็รวมในรายการนั้นๆนะครับ ไม่ให้ต้องอ่านยากนะครับ ก็อ่านแบบรวดเดียวนะครับ ก็เลยทำมีฟีเจอร์รายการ 16 นะครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ 29 ขอดูวันที่ก่อนนะครับ ขอดูวันที่ก่อนนะครับ
แบตเตอรี่ แท็บ การตั้ง พุธ 29 กรัม ย้อน
29 นะครับ
อัพ 5
เราก็กดอัปเดตเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน วันนี้ก็ใครที่ใช้ redmi note 9 นะครับ ก็ไปสามารถทดลองได้นะครับว่าของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ของผมจะบอกสเปคนะครับ ตัวนี้เป็น Android 10 นะครับ ที่มากับตัวเครื่องพื้นฐาน MIUI 11 นะครับ 11.0 แล้วก็ผมอัปเดตแล้ว เดือนกรกฎานี้แหละ วันที่ 11 เป็น MIUI 11.5.0 นะครับ แล้วก็วันที่ 29 วันนี้ MIUI 12 นะครับ ของผม RAM 4 ROM 128 นะครับ ไม่รวมที่ใช้แล้วนะครับ เพราะว่ารวมทั้งหมด 128 ที่ใช้แล้วก็ลดลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ Android 10 อยู่นะครับ เพราะว่า Android 11 ยังไม่ได้เปิดตัว เพราะว่าคาดว่าน่าจะได้อัปเดตนะครับ แต่ MIUI แน่นอน 4 ปี อัปเดตได้ต่อเนื่อง 4 ปีนะครับ เที่ยวมีรับประกันการันตีแต่ Android มักจะได้อัปเดตเพียง 1 เวอร์ชันเท่านั้นแหละนะครับ เวอร์ชันที่มากับตัวเครื่องแล้วก็เวอร์ชันอีก 1 เวอร์ชันนะครับ ที่แถมมาให้ แล้วก็ MIUI เขาการันตีว่าได้อัปเดตทุกๆ 4 ปีนะครับ ว่าอัปเดตยาวขึ้นยาวนานที่สุด 4 ปีนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ